สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปานก็จะพามาบำรุงสะระแหน่อีกแล้วนะคะสะระแหน่นะคะที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะเต็มกระถางเลยนะคะแล้วก็ใบเขียวใบงามค่ะ เห็นไหมคะแป๊บเดียวเอง นะที่ยายปาน ทำคลิปไปคราวที่แล้วนะคะใบใหญ่ด้วยค่ะ วันนี้ยายปานก็จะพามาป้องกันแมลงหนอนเพลี้ย ต่างๆนะคะแล้วก็ บำรุงให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะแตกยอดแตกใบงามนะคะใบใหญ่ใบเขียวแบบนี้ค่ะเราก็จะไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือผงขี้เถ้าถ่านแล้วก็เศษ ถ่านนะคะก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็เตรียมน้ำไว้ค่ะ ห้าลิตร ส่วนผงขี้เถ้าถ่านนะคะยายปังก็จะใช้หนึ่งกิโล นะคะรวมกับ เศษถ่านด้วยค่ะ แล้วก็เอาเทใส่ลงไปเลย เราก็จะใช้ไม้คนนะคะ ให้เศษถ่านก้อนเล็กๆนะคะลอยขึ้นมา ส่วนขี้เถ้าถ่านก็จะตกตะกอนเนาะ เราก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีนะคะน้ำก็เริ่มใสแล้ว ส่วนถ่านก้อนเล็กๆนะคะเราจะกรองออกไปใส่ตามโคนต้นไม้ได้เลยนะคะ ยายปังก็จะกรองเอาน้ำเขาให้ดูนะคะอันนี้ยายปังทิ้งไว้ประมาณห้านาที ยังไม่ถึงสิบนาทีดีค่ะน้ำก็จะขุ่นหน่อยเนาะถ้าเกิดเราค้างคืนนะคะน้ำจะใสมากเลย นะคะยายปังก็จะใช้หนึ่งแก้วแค่นี้นะคะ เราจะไปฉีดพ่นหรือเทราดรดก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดเราฉีดพ่นเราก็กรองเอาเศษผงถ่านออกนะคะยายปังก็เตรียมน้ำไว้สิบลิตรเราก็เทลงไปเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ยายปานใช้เนี่ยค่ะก็เป็นเครื่องดื่มชูกำลังเนาะ จะมีวิตามิน บี รวมมากมายเลยนะคะ ยายปังก็จะเอาใส่ลงไปสามฝานะคะทำให้พืชผักของเรานะคะโตไว ใบเขียวใบงามค่ะ เราก็มาผสมให้เข้ากันให้ดีนะคะใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดค่ะสะระแหน่นะคะบำรุงและป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ยไปด้วยกันเลยนะคะส่วนผงขี้เถ้าถ่านนะคะก็จะมีสารซิลิก้าเนาะ เราก็จะใช้รดนะคะสัปดาห์ละสองหรือสามครั้งค่ะ จะรดช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้นะคะ ถั่วฝักยาวค่ะใช้รดได้เลยนะคะป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆนะคะ บำรุงกันง่ายๆค่ะปุ๋ยที่เราเอามาใช้นะคะก็หาได้ง่ายๆด้วยเนาะ ต้นกล้าเล็กๆแบบนี้นะคะ มีอาการใบเหลือง ใบไม่เขียวใบไม่งามนะคะ ใช้ลดได้เลยนะคะ แล้วก็ป้องกันพวกแมลงหนอนเพี้ยนะคะ ไล่พวก แมลงต่างๆเนาะ แมลงจะชอบมากเลยนะคะ ยอดอ่อนๆแบบนี้ เป็นต้นฟักแฟงนะคะ ยายปานก็ปลูกเอาไว้นะคะ ในถุงเริ่มโตแล้วค่ะ กำลังเลื้อยเลย ชมก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ ผงขี้เถ้าถ่านหรือเศษถ่านของเรานะคะ แล้วก็จะมี เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ลองทำใช้ดูค่ะ สูตรง่ายๆเนาะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ